เราได้แต่งในวันนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นสาวญี่ปุ่นสวยงามนะคะ แต่เป็นกะหรี่ญี่ปุ่น เกอิชาค่ะ นี่ก็เกอิชารุ่นใหม่ค่ะ นี่เกอิชารุ่นเก่า สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวคาเฟ่ ที่วังน้ำเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ จะมีชุดกิโมโนให้เช่าด้วย หนึ่งชุดแรกราคาหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าเราจะเช่าชุดที่สองเขาให้เราราคาแปดสิบบาทค่ะค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ไม่เห็นหัวเลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้มุมพอดีมา เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ลักษณะสไตล์ประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปเดินชมบรรยากาศรอบๆนะคะ อ่า ชื่อคาโนเนะฟาร์มนะคะ มีกาแฟมีอาหารญี่ปุ่นให้เรารับประทานด้วยในระหว่างที่เราเดินถ่ายรูป เสร็จแล้วเราก็สามารถมาสั่งชาเขียวสั่ง ของของของกินนะคะของคาโนเนะคาโนนะอ่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ค่ะ บรรยากาศภายใน ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น มีอาหารทั้งอาหารไทย ด้วย พวกกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของของฝาก บรรยากาศนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปซอคะมาอะไรคะ
มาใส่ชุด กิโมโนค่ะ ก็มาถ่าย วันนี้มาเที่ยวเป็นกลุ่มนะคะ ก็สัมผัสบรรยากาศแบบญี่ปุ่นนะคะ ในเมื่อได้ไม่ได้ไปญี่ปุ่นแล้วก็มา
อยู่ที่เมืองไทยก็มี
สัมผัส ใช่เมืองไทยก็เที่ยวได้ค่ะ
เชียงใหม่ก็มีแต่เราเป็นคนอีสานเราก็มาโคราชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มาโคราช
ใกล้ๆบ้าน พาเดินชมบรรยากาศนะคะ ตามเจ๊หมวยไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของ ร้านเช่าชุดอะค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเช่า จับจองเลือกชุดกัน อันนี้จะเป็นของในส่วนของร้าน ชากาแฟ บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้อะค่ะ คาโนนะ ไม่ให้ก็จะให้ค่ะ
<laughs> อันนี้นะคะเราอยู่กันที่
อัน
สวนญี่ปุ่น คาโนเนะนะคะ แล้วก็ ดอกไม้ช่วงนี้ค่อนข้างสวย เหมาะสำหรับผู้หญิงที่จะมาแต่งชุดญี่ปุ่นน่ารักน่ารักนะคะ ที่พวกเราได้แต่งในวันนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นสาวญี่ปุ่นสวยงามนะคะ แต่เป็นกะหรี่ญี่ปุ่น <laughs> เกอิชาค่ะ นี่ก็เกอิชารุ่นใหม่ค่ะนี่เกอิชารุ่นเก่าค่ะ นี่เกอิชารุ่นใหม่กะหรี่น้อยค่ะนี่กะหรี่ใหญ่
อะไรนะ ญี่ปุ่นทักทายว่าอะไรนะ
ไม่ให้ เอาให้
ไม่ เนาะ
อาริกาโต
อันอันอาริกาโตสุดา เดี๋ยวเซีย ไม่โมชิโมชิ
ค่ะสาวญี่ปุ่น
อ๋อสวัสดีค่ะ
วันนี้มา
จะเจอกัน
มา มากับใครมั่งคะเนี่ย
มากับครอบครัวค่ะ มากับครอบครัวเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
มาเที่ยว ดอกลาเวนเดอร์ สวยงามมากค่ะ ที่สวยมากนะคะ
แต่พี่สวยกว่าดอกไม้ใช่ไหมคะ
แน่นอน
คือดอกไม้ที่ว่าสวยแล้ว มาเจอพี่แดงร้านเอเชียการเกษตรบ้านดุงนะคะ
ค่ะ
สวยกว่าดอกไม้
แน่นอนที่สุดค่ะ
นี่นะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ
โอเคค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบภาพบรรยากาศที่ คาโนเนะเพียงแค่นี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่อ่ะคาโนนะอ๋อพูดผิดค่ะ คาโนนะ เดี๋ยวเราเจอกันทริปต่อไป
โอ้คาโน
คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย